ตัวของผมน่ะเหรอ มีชื่อว่าแอป เป็นครูกศน เดี๋ยวนะ ย้อนกลับไปก่อนที่จะเป็นครูสิ ชีวิตผมน่ะเหรอ รู้ตัวอีกทีก็มาอยู่กศนสิบสองปีละ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ง่ายนักหรอก เริ่มตั้งแต่วันที่เสียครอบครัวไป และตัวเองก็ยังเป็นแค่ลูกจ้างประจำอยู่ ทำให้รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็เริ่มจากการอ่านหนังสือสอบ อ่านแล้วอ่านอีก อ่านจนไม่มีเวลาทำอะไร ทิ้งทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ออกกำลังกาย รู้ตัวอีกทีชีวิตก็มีแต่ข้อสอบละ จนถึงวันที่กศนเปิดสอบ ผมก็สอบได้ในลำดับที่ ยี่สิบหก สาขาวิชาเอกคอมพิวเตอร์ และปัจจุบันก็เป็นข้าราชการครูอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ไม่ต้องมาหยุดภาพเลย เราเป็นคนไม่มีประวัติ สวัสดีค่ะ ชื่อสตังค์นะคะ เป็นคุณแม่ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ในขณะนั้นเรากำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปที่มีความรักในวัยเรียน เรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างเรากับแฟนค่ะ ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความรักของเราทั้งคู่ จนวันเวลาล่วงเลยมา เรากลายเป็นคุณแม่ที่อยู่ในวัยเรียน ทำให้พลาดโอกาสที่จะศึกษาต่อในโรงเรียนเหมือนเพื่อนๆคนอื่น เราต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพราะปัจจัยหลายๆอย่าง
ตอนเด็กๆ ฉันอยากเรียนหนังสือมาก แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ของฉันจึงให้ฉันออกจากโรงเรียน เพื่อมาช่วยท่านทำงานและเลี้ยงน้อง แต่ด้วยฉันชอบอ่านหนังสือและวาดภาพ ยามว่างฉันก็แอบไปเอาหนังสือพิมพ์มาอ่าน มาวาดภาพ และช่วยพ่อแม่ทำงาน เพื่อที่จะมาช่วยเหลือครอบครัว ไม่ว่างานนั้นจะหนักเพียงใด ฉันก็จะทำขอให้ได้เงินเพื่อมาช่วยครอบครัว
เรื่องราวของผมน่ะเหรอ เฮ้อ แทบจะไม่มีอะไรดีเลย แม้แต่อนาคต <laughs>
เชน สายแล้วไม่รู้จักตื่น นอนกินบ้านกินเมืองอยู่ได้
ก็อย่างว่านะ ชอบเรียนใฝ่เรียนรู้ แต่ดันเป็นผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาเพราะความยากจน อาชีพน่ะล่อหาเช้ากินค่ำ บางทีก็หาค่ำกินเช้า ใช้ความสามารถทางด้านดนตรีหาเลี้ยงชีพ ยิ่งที่ทำงานนะนะไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง บางครั้งก็เล่นดนตรีเปิดหมวกตามถนนคนเดิน เปิดหมวกตามงานวัด จะดีหน่อยก็ที่นี่แหละร้านอาหาร
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ
อ้าวพี่แอฟเชนสวัสดีค่ะ
อ้าว มาไงเนี่ย
อ๋อเนี่ยพาน้องมากินข้าว
เป็นไงกินเสร็จแล้ว
พี่แอฟทำงานที่ไหนเหรอ
เป็นครูกศนอยู่
อ๋อ ดีเลยมีเรื่องจะปรึกษา
อืมทำไมมา ว่า
พอดีน้องเขาอะอยากเรียนแต่ว่าติดที่ว่าเขาท้องไงก็เลยอยากจะ มีทางไหนที่แบบจะช่วยน้องเขาให้ได้เรียนหนังสือปะให้มันจบม หกอะค่ะ
อ่ะจบมสามแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
จบมสามแล้วค่ะแต่ยังไม่จบมปลาย
เอามาเรียนกับพี่ก็ได้ก็เนี่ยเรียนอีกสองปีกศนแล้วเราเข้าไปต่อปริญญาตรีหรือจะเรียนอาชีพก็ อยู่ที่เราเลย โอกาสมันสร้างใหม่ได้เสมอแหละ
นี่พี่มาเรียนด้วยกันเห็นว่าเรียนฟรีอ่ะ
ใช่ เออเนี่ยเรียนพร้อมกับเชนเลยไม่มีไม่เสียค่าใช้จ่ายเรียน
เรียน
เรียนฟรีใช่ไหมงั้นเดี๋ยวหนูสมัครด้วยเพราะตอนนี้กำลังดูเหมือนกันว่าจะเรียนอะไร
ฟรี อืม อ๋อ พอดีเลยอ่ะสามใบพอดีเลยเนี่ยรับสมัคร บอกบอกไปสมัครแล้วก็เดี๋ยวโทรหาพี่แล้วกัน
ได้ได้ได้พี่
อ่า มีเบอร์พี่อยู่เนาะ
งั้นก็เรียนกับพี่แอฟพี่แอฟดูแลตลอดทั้งสองปีเลยนะ
โอเคสบายทำงานสบาย
โอเคได้ได้ครับ
แล้วก็เรียน
แล้วมีค่าใช้จ่ายไหมล่ะพี่
ไม่มีฟรี
ฟรีใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ย
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I still really fine.
กศน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ สร้างโอกาสทางการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนทุกช่วงวัย
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ